ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปที่ประเทศเวียดนามครับไปคุมทีมของไอชีครั้งหนึ่งนะครับกับสโมสรโอสถสภา M150 นะครับแล้วก็ล่าสุดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับกับบทบาทเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมแอร์ฟอร์สยูไนเต็ดกลับมาจากประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับพานักฟุตบอลเยาวชนอายุ ความสามารถของ อาจารย์อาจหาญนี้คงไม่มีใครได้รวมถึงแฟนบอลนะครับชาว swatcat ทุกท่านนะครับของอาจารย์อาจหาญทรงงามทรัพย์นะครับซึ่งจะมารับหน้าที่บทบาทหัวหน้าผู้ฝึกสอนในวันนี้อาจหาญทรงงามทรัพย์ครับ
ครับสวัสดีครับท่าน ผู้มีเกียรตินะครับสื่อมวลชนและก็ swatcat แฟนคลับทุกท่านเปิดตัวผู้ฝึกสอนหรือโค้ช คนใหม่ของทีมฟุตบอล swatcat ครับนะครับที่จะมาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนท่านใหม่ ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะอาหารมานะครับ ทุกท่านคงทราบนะครับว่าทีม swatcat วันนั้นที่เรามีการฉลองชัยชนะที่ได้เข้าดิวิชั่นหนึ่งพวกเราทุกคนก็พูดกันว่า เราจะขอใช้เวลา3 ปี ทุกท่านจำได้ไหมเราบอกว่า3 ปี เราจะขึ้นไทยปีมาสร้าง member ซึ่งผมคิดว่า1 ปีที่ผ่านมาเองให้เป็นที่รู้จักกับแฟนฟุตบอลคนไทยทั้งประเทศแม้ว่าจะอยู่ทีมดิวิชั่นชาวโคราชรู้สึกว่า swatcat เป็นของเขา นะครับฉะนั้นผมคิดว่าถ้าในแง่ของทีมต่อทีม swatcat และก็ความสำเร็จของอันดับ
สิ่งต่อไปที่ผมจะต้องทำก็คือ ทำตรงนี้ให้มันเป็นจริงครับขอบคุณครับ
สั้นๆนะครับแต่ก็ได้ใจความนะครับก็เสมอว่าทีมโคราชนี่เป็นทีมที่ใช่นะครับแล้วก็จะทำความฝันของพี่น้อง
มาพี่หมีมา
อย่าลืมนะครับสำหรับความเคลื่อนไหวต่อไปจะเป็นยังไงของทีม swatcat nakhonratchasima